ที่ไหนถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้หรอกครับสำคัญมากกับน้ำเนี่ยสำคัญมากที่สุด
กว่า สามสิบห้า ปีที่เขื่อนมูลบนได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นการพัฒนาแหล่งน้ำสำหรับใช้ในพื้นที่เพาะปลูกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นต้นน้ำของแม่น้ำมูลที่เกิดจากผืนป่าทับลาน ซึ่งแต่เดิมเป็นดินแดนที่แห้งแล้งและกันดารไม่สามารถที่จะทำการเกษตรได้ โครงการมูลบนเป็นโครงการเก็บกักน้ำเพื่อการชลประทาน โดยการปิดกั้นลำน้ำมูลตอนบนที่บ้านมูลบน ตำบลจระเข้หิน อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา สามารถเก็บกักน้ำได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่เกษตรกรรมบนฝั่งซ้ายของลำน้ำมูล ในเขตอำเภอคอนบุรี อำเภอโชคชัย อำเภอปักธงชัยบางส่วน ในพื้นที่ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ไร่เพื่อให้ประชาชนได้มีน้ำใช้ในการอุปโภคและบริโภค และเพื่อการเกษตรอย่างเพียงพอ
เขื่อนมูลบนเนี่ยนะครับได้เริ่มก่อสร้างมาเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ โดยราษฎรตำบลจระเข้หินเนี่ยนะครับมีการขาดแคลนน้ำนะครับ ก็ ให้ทางกรมชลประทานพิจารณาสร้างแหล่งเก็บกักน้ำนะครับ เพื่อใช้ด้านการเกษตร การประมงนะครับ เก็บกักน้ำได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร บรรเทาอุทกภัยยามน้ำ น้ำหลากนะครับ และเวลาหน้าแล้งเนี่ยก็เป็นที่เก็บกักน้ำสำรองไว้ใช้การเกษตร ในฤดูแล้ง ซึ่งโครงการนี้ มีคลองส่งน้ำนะครับ โดยใช้กราวิตี้หรือแรงดึงดูดของโลกเนี่ย คลองฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ พื้นที่ที่ได้รับประโยชน์ก็คือ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย เก้าสิบแปด ไร่ กรมชลประทานเนี่ยจะให้ให้ประโยชน์อันแรกคือน้ำกินน้ำใช้ ส่งเป็นอันดับแรก สองมาเพื่อ ระบบนิเวศ ระบบนิเวศก็คือพอเราปิดลำน้ำมูลแล้วเนี่ย มันก็จะไม่มีน้ำลง เราก็ต้องเปิด ระบายน้ำเพื่อเลี้ยงลำน้ำธรรมชาติให้มีน้ำอยู่เหมือนเดิมให้รักษาระบบนิเวศให้ไม่ให้มีน้ำไหลไม่มีน้ำน้ำตาย มันจะเกิดการเน่าเสีย สามก็เพื่อการเกษตร สี่เพื่อการอุตสาหกรรม
ไม่เพียงแต่จะลดความแห้งแล้งเท่านั้น แต่เขื่อนมูลบนแห่งนี้ยังช่วยทำให้ชีวิตของเกษตรกร ที่ส่วนใหญ่ทำการเกษตรด้วยการปลูกข้าว ในยามแห้งแล้ง อีกทั้งยังช่วยลดปัญหาน้ำท่วม ที่เป็นปัญหามาอย่างยาวนาน ซึ่งเขื่อนแห่งนี้ได้เปลี่ยนชีวิต คืนความชุ่มชื้นสู่ผืนดิน สร้างผลผลิต ให้กับเกษตรกรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ตอนที่ยังไม่มีเขื่อนลำบากเหลือเกินครับฟ้าฝนไม่ดีเราก็ทุลักทุเลปีได้บ้างไม่ได้บ้างครับ นาเก้าไร่ยี่สิบไร่ จะหาข้าวมากินก็หม้อไม่ทะลุตลอดปีครับ พอมีเขื่อนนี่มันจะดีเยอะครับดีเยอะมากๆครับถึงฝนไม่ช่วยเราเดือนสองเดือนก็ไม่เป็นไรครับ เออเพราะน้ำช่วยเราได้ ตลอดสองฤดูเลยครับ เราทำนา เราได้ ข้าวมาอยู่มากินแล้วก็เหลือจากนั้นก็ยังได้ขายครับ สำคัญมากๆสองได้อุปโภคบริโภค สำหรับชีวิตประจำวันของเกษตรกรและคนทุกคนอีกด้วยครับสามมันเป็นโครงการของพระราชดำริ พ่อหลวงเราสร้างให้เราช่วยกันดูแลเราช่วยกันทำได้ผลประโยชน์เยอะๆครับ
เพราะมีชลประทานมาแล้วมันดีขึ้นมาก ไม่ต้องไปปิดไปต้องไปปกป้องน้ำในละมูล คือทางส่วนราชการเขาทำมาให้พวกชลประทานเนี่ยทำคลองมาให้ส่งให้ถึงนาเราส่งให้ถึงนาเกษตรกรทุกคน สะดวกสบายมากขั้นปัจจุบันนี้ผลผลิตก็ บางรายก็ถึงถึงร้อยนะ ร้อยกิโล โอ้บางถึงบางรายก็ถึงตันต่อต่อไร่นะที่ไหนถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้หรอกครับสำคัญมากกับน้ำเนี่ยสำคัญมากที่สุด
ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของชาวบ้านและเกษตรกรที่นี่เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าเขื่อนมูลบนแห่งนี้ไม่เพียงแต่จะเป็นเขื่อนที่กักเก็บน้ำเท่านั้นแต่ยังเป็นสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตสร้างความยั่งยืนให้กับผืนดินตลอดไป